ดูมวยสดวิต่อวิผ่านแอปพลิเคชัน Prime ที วี เริ่มต้น สี่สิบเก้า บาทเท่านั้น
มือชกนะครับคู่เอกนำรายการครับขุนหาญไกรศิริภพบ็อกซิ่งครับหรือดาบทิศบางรักนะครับ เจอกับยอดขุนพลเกียรติจำรูน ซ้ายกับขวานะครับขุนหาญนี่ประเภทเข่าเหนียวครับมวยซ้ายยอดขุนพลก็เหนียว
ก่อนครับแข้งขวากับแข้งซ้ายครับ
กลิ่นตัวกลิ่นคาวใช้สบู่สุขสกินสั่งซื้อโทรศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ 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 วัที่ไลน์แอททีวีเก้าเก้าเก้าขอบคุณบริษัทแฮนดูโลไทยแลนด์จำกัดปั๊มน้ำแฮนดูโลทนแกร่งแรงประหยัดคุ้มค่าสอบถามเพิ่มเติมโทรศูนย์ เก้า สอง ห้า แปด เก้า แปด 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 เก้าขอบคุณบริษัทแฮนดูโลไทยแลนด์จำกัดปั๊มน้ำแฮนดูโลขอขอบพระคุณครับ
ตามกันต่อนะครับยกนี้ยกที่สองครับ ภาคที่สามครับหนังม้วนเดิมหรือว่าหนังเรื่องใหม่ครับติดตามเลยนะครับ ขุนหาญเคยชนะมาสองครั้งครับแต่ว่าผลงานในช่วงระยะหลังยอดขุนพลอย่างที่ผมแจ้งไปครับสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นเลยนะครับ ขุนหาญล่าสุดนี่แพ้ยอดธนนชัยสจิตประเสริฐหรือเขมรขาวครับ ส่วนยอดขุนพลนี่ฟอร์มล่าสุดก็ชนะวันมีโชค ที เค ดี มวยไทยครับที่เวทีมวยราชดำเนิน ติดตามกันนะครับคู่เอกนำไรโอ้โหซ้ายมาโดนหมัดซ้ายชะงักไปเหมือนกันครับเตะซ้ายเข้าไปครับ
มาแล้วครับแผงฤทธิ์แล้วครับ มาอีกหรือเปล่าครับซ้าย ซ้ายจิ้มลำตัวครับหมัดขวามามีครึ่งแข้งครึ่งเข่าขึ้นไปครับยอดขุนพล ถีบไปก่อนครับ ขุนหาญ หมัดซ้ายครับจิ้มลำตัวครับ
สดแทบจะมา real time ใกล้เคียงกับภายในเวทีเลยครับเพราะฉะนั้นชมความมันกันต่อยกสามคู่เอกครับ
ตามกันต่อนะครับยกนี้ยกที่สามแล้วครับขุนหาญดาบทิศบางรักกับยอดขุนพลเกียรติจำรูนครับซ้ายของยอดแม่เดินอย่างเดียวครับยอดขุนพลอ้าวหน้าบ้านแขวนป้ายอยู่แล้วครับพยายามจะขวางด้วยกำแพงกำแพงตั้งอยู่ไหมกำแพงของขุนหาญตั้งอยู่ไหมครับโอ้โหภาคที่สามครับนี่แหละครับเหตุผลที่ทำไมมันต้องเจอกันอีกครั้งหนึ่งครับอ่าซ้ายไปก่อนครับแหมมีแผลแตกแล้วครับเหมือนจะปรีๆครับบริเวณคิ้วด้านซ้ายน่าจะโดนศอกของยอดขุนพลครับ
โอ้ยกนี้ออกมาคึกเลยครับยอดขุนพลครับ มีหิ้วคอมีเขย่าขวดมีศอกสลับครับได้แผลแตกไปแล้วครับ ซึมซึมมาแล้วครับ แอนตาซินอยู่ไหนครับมานี่ด่วนเลยครับ เข้มข้นครับเข้มข้นครับเดินเข้าหายอดขุนพล ตีไข่แตกได้ไม่ได้ตีไข่แตกได้ไม่ได้ครับจังหวะนี้พยายามขวางหน้าไว้ครับพยายามขวางหน้าไว้ครับจังหวะของขุนหาญ
โอ้โหดูครับแหมเลือดมาแล้วครับอือหือโอ้โหดู มาดูครับเขาชกกันมาออกอาวุธกันโอ้โหดูเป็นธรรมชาติแล้วก็เนื้อเนื้อเน้นเน้นด้วยกันทั้งสองฝ่าย แดงขุนหาญน้ำเงินยอดขุนพลมาอาจารย์ธีรวุฒิดึงแกะแยกออกมาก่อนครับอือหือมาครับโมโหแล้วทำผมแตกเหรอทำผมแตกเหรอแต่ยอดขุนพลนี่ครับสู้ในเลยครับยอดขุนพลไม่กลัวอยู่แล้ว
อ่ะยกนี้ยกที่สามนะครับครึ่งทางครับยังไม่มีใครหยุดโอ้ออกอาวุธกันเนี่ยครับหิ้วไปอ้าวล็อกมาตีไป สามคนบนเวทีนี้ออกแรงเยอะหมดนะครับทั้งขุนหาญทั้งยอดขุนพลและก็กรรมการธีรวุฒิครับอ้าวเสียบไปครับเอาเสียบขึ้นมาตีไปยัดไปครับอ่าตั้งไว้ตั้งไว้ตั้งไว้มาจังหวะสุดท้ายแกตั้งและคาไว้เลยครับ
ไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับตรงนี้ครับสงครามเข่าครับ อ่าดุเดือดเหลือเกินครับ มีเสน่ห์ซะด้วยสิจังหวะเด้งครับ มามาตรงกลางครับ จะได้ไม่ต้องใกล้เชือกกันเอา
ขันของมวยมันสนั่นเมืองของเราในวันนี้ขอบพระคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายน้ำจิ้มดาบลันสารคามน้ำจิ้มคุณภาพรสเด็ดจิ้มกับอะไรก็อร่อยเจเจปอซาวน่าพร้อมด้วยเดอะสเปซขอนแก่นนะครับเดอะสเปซขอนแก่นโดยคุณจิ้มเจเจขอขอบพระคุณครับ
อ่ะตามกันต่อครับยกที่สี่ครับอัดฉีดสิบกำปั้นครับ หนึ่งแสน บาทให้กับยอดขุนพลเกียรติจำรูญครับเร่งเกมเร่งเกมโอ้โหแต่ว่าซ้ายแกปักไว้ปักไว้มาแกปักและแกแช่ไว้เลยครับ ทำให้ยอดขุนพลนี่อึดอัดลูกนี้ยังแก้ไม่ได้ครับแต่ว่ายอดขุนพลนี่ประเภทห้ายกนะครับ หัวใจนี่ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ ประเภทกระท้อนครับยิ่งยิ่งโดนทุบยิ่งโดนทุบยิ่งอร่อยครับแต่ว่ากว่าจะเดินเข้าไปนี่แหมมันต้องฝ่าแข้งซ้ายไปก่อนครับ
อ่าลุยต่อครับ โจทย์ใหญ่เลยที่นี้ครับยอดขุนพลครับ อ่าโดนกระทุ้งมาพยายามเสียบคืน เสียบมาเสียบคืนครับ ยกที่สี่พลิกเกมได้ไม่ได้ครับ โจทย์อยู่ที่มุมน้ำเงินอย่างยอดขุนพลเลยครับ โดยเฉพาะจังหวะเข้าในครับแหมแกโดนชิงขวางหน้าไว้ก่อนครับ หมัดขวาต่อยเข้าไปครับ ยอดขุนพล พยายามขยันพยายามเสียบพยายามยกขึ้นมาครับ เข่าของยอดขุนพลส่วน ขุนหาญครับมีมีลูกชิงชิงแทงก่อนชิงขวางก่อนนะครับเตะซ้ายครับสกัดไว้ครับ จะเกี่ยวคอจะขึ้นคอเนี่ยครับ ก็โดนแหมขวางไว้อีกขืนไว้อีกครับ ถีบไปก่อนครับขุนหาญ ถีบไปอีก ต่อยหมัดนำเข้ามาครับใน แม่ยังไม่ได้ตีครับ แยกมาครับ โอ้กว่าถั่วจะสุกครับนางงานน่าจะไหม้พอดีแล้วครับ
โอ้โหดู เด้งตีครับ มายอดขุนพล โอ้โหดูครับมาตอนนี้มาที่มุมน้ำเงินครับมาบอกเดินหน่อยเดินหน่อยครับมาแกก็เดินนี่ครับกำปั้นยิงไป โอ้ยศอกมาด้วยดูนี่ครับมาขวางขวางศอกโอ้โหตอนนี้นัวเนียนัวเนียครับอาจารย์ธีรวุฒิบอกมากลางเวทีก่อนดีกว่าครับ
โอ้ใจสู้มากๆครับซ้ายแหมโดนซ้ายไปก่อนยอดขุนพลนี่โอ้เดินอย่างเดียวอะครับแต่ว่าเนี่ยพอเข้าในจะเจอลูกขวางลูกป้ายครับลูกนี้ก็ยังแก้ไม่ตกเหมือนกันครับขุนหาญตั้งลำตั้งลำโอ้ซ้ายครับมาโอ้ออกแล้วตั้งไว้เอาศอกใกล้ๆตีเข้าไปเสียบมาครับขวางไว้ตั้งมาเสียบคืนครับโอ้
บันด้วยนะครับเรียนเชิญอ่ะแต่ว่าตอนนี้ชมกันต่อเลยครับยกสุดท้ายโอ้โหตอนนี้มาสถานการณ์มาบีบให้ฝ่ายน้ำเงินครับยอดขุนพลครับมาต้องเปิดเกมครับถ้าอยากจะตีไข่แตกได้ในไฟต์นี้ครับ
อ่ะตื้ออยู่แล้วครับตื้ออยู่แล้วครับพยายามจะบดเบียดเข้าไปครับยอดขุนพลเสียงระฆังยกสุดท้ายไม่ดังไม่มียอมครับแล้วก็อัดฉีดนี่ดูแล้วน่าจะเพิ่มเป็นหลายหลายแสนแล้วครับกำลังใจเพียบอ่ะมาเอาเอาหักหักหักมา ตีซ้ายครับรอดออกไปนอกเชือกทั้งคู่ครับ โอ้เลือดก็เริ่มจะไหลออกมาพอสมควรนะครับ หางคิ้วด้านซ้ายครับของขุนหาญ อ่ะยอดขุนพลครับ ตีไปมา กว่าจะถึงตัวนี้มาแล้วพอถึงตัวนี่ยังแก้ลูกป้ายหน้าลูกขวางไม่ได้ครับ
อ่ะ ยังต้องแรงต่อยังต้องลุยต่อครับยอดขุนพลครับ พอระยะใกล้และประชิดก็เนี่ยครับ โดนชิงขึ้นคอโดนขวางหน้าไว้ครับ จังหวะของขุนหาญ เวลายังมีครับ โอกาสก็ยังเปิด พยายามต่อยเข้าไปพยายามต่อยเข้าไปอีก หมัดขวาศอกซ้ายครับยอดขุนพลเกียรติจำรูญ ซ้ายครับ คอยดักคอยเตะไว้ก่อนครับแล้วในเนี่ยครับ ยกขึ้นมาเลยครับกำแพงของ ขุนหาญนะครับ
ศูนย์หนังม้วนเดิมครับขุนหาญดาบทิศบางรักครับเป็นฝ่ายย้ำแค้นชนะคะแนนยอดขุนพลเกียรติจำรูนไปได้ครับ
ครับผมอ่ะวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับทีมงานทุกคนต้องกราบขอขอบพระคุณนะครับและอย่าลืมครับเจอกันวันพฤหัสบดีที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วครับทีมงานผู้บรรยายทุกคนขอขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดูชัด ดูเร็ว ดูได้ทุกที่ ที่ Prime ที วี